อ่าดูสิอ่ะทำไมมันเป็นยังไงมันต่างกันไงความคิดความเห็นลองถามเขาสิ
อืม ที่ไดน่าบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาก็ให้มันผ่านไปผ่านไปนะคะ คือเป็นยังไงคะ
Um, so I think um, I used to expect the things to be a certain way and used to try to change them to be according my liking or my disliking.
แปลแปลแปล จะเป็นแน่ จะแบบฟัง
เขาบอกเมื่อก่อนเขาคิดว่าเขาทำทุกอย่างเนี่ยแล้วมันมีมีความคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นอย่างที่เขาเป็นหรือเป็นประมาณนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยคือเขาทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่มันเป็นน่ะแต่ตอนนี้ก็ทำอย่างทำตอนนี้แต่สิ่งที่ปรากฏหรือผลเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ได้ครับ
Um, but then it just takes the acceptance of the present moment to um, trust that the way things are is just how it has to be, and there's um, no me trying to manipulate it and to be according my liking or disliking.
เขาก็บอกว่า มันก็ต้องยอมรับในปัจจุบัน ยอมรับในสิ่งที่มันเป็น ทำตามเหตุตามสมควร แล้วผลนะมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นผลเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากความชอบหรือไม่ชอบของเขาครับ
Because um, all those things that arises are just these um, um, eight worldly winds, like lokatam. Uh, they're just worldly things which come and arises, and we attach to them. But actually there is nothing um, substantial in them.
ก่อนหน้านี้เขามีบอกด้วยว่าพออยู่ในปัจจุบันขณะด้วยการยอมรับความจริงเนี่ยมันก็ไม่มีเขาอยู่แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันน่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่บางทีมันก็อยากคว้าไว้บ้างไม่คว้าไว้บ้างแต่จริงๆแล้วทุกอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันน่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มีสาระสำคัญเลย
And that which um, attaches to them is also just another sankhara.
แม้แต่ความยึดมั่นถือมั่นหรือการที่จับไว้มันยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่มีความสำคัญมันก็แค่เป็นสังขารปรุงแต่ง
เข้าใจอะพอมันเข้าใจผิดก็คือว่า ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องจริงหมดเลย เรามีจริงๆสามีมีจริงๆหลวงตาก็มีจริงๆคือทุกอย่างจริงหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า มันก็เลย ติดกับการสุขทุกข์จริงๆถ้าถูกใจก็สุขไม่ถูกใจก็ทุกข์แล้วก็ให้ค่าทุกอย่างแล้วก็วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้ เข้าใจแล้วค่ะว่าที่ผ่านมา มัน มันเข้าใจด้วยแค่สมองแต่การใช้ชีวิตจริงๆเนี่ย มันก็ยังเห็นทุกอย่างว่าจริงอยู่ คือมันจริงจังไปกับทุกอย่าง จริงๆ แล้วก็คิดแต่ว่าตัวเองเข้าใจธรรมะแล้ว แต่ในความเป็นจริงของการใช้ชีวิตอ่ะ มันคนละเรื่องกับสิ่งที่ ที่ฟัง อ่า จริงๆแล้วมัน นิพพานเขามีอยู่แล้วหลวงตาบอกใจมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ที่หลวงตาเมตตาเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะยังแบบ ยึดไปโดยที่มันไม่รู้ตัวคือ มันสุขจริงทุกข์จริงแต่มันก็เอาแต่ธรรมะคำสอนของธรรมะมา สอนตัวเองแล้วแต่คิดว่าตัวเองอ่ะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรแต่มันก็คือแบบ ยิ่งสอนมันก็ยิ่งเป็นการ เข้าใจอีกว่ามันมีจริงๆมันเลยต้องสอนต้องสอนเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ปล่อยไปจริงๆ ค่ะหลวงตา กราบขอบพระคุณหลวงตามากๆค่ะ
เราใครถามก็ได้สองคนเนี่ย ใครถามฝรั่งบ้างอ้าว ใครที่จะติดขัดที่ไม่ ไม่เคลียร์ถามก็ได้ ซักเลย มันเป็นจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวติดติดอ้ำอ้ำอึ้งยังทุกข์อยู่ก็จมทุกข์อยู่แล้วไม่ถามอ่ะ
ขอโอกาสกับหลวงตาจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับทั้งไดนาทั้งเคส เขาก็พูดเหมือนอย่างที่ ที่เขาพูดว่า เขา เขาก็เห็นคือเขาเขาเห็นจากใจว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เกิดดับอะค่ะแล้วเขาก็ปล่อย ตอนไหนก็คล้ายแอมก็คือ มันมีความพยายาม โดยที่ไม่เห็นเลยว่า ทุกครั้งที่พยายามก็คือ มันสร้าง ตัวตนขึ้นมาจริงๆ ครั้งที่แล้วก็ได้คุยกับเคสเหมือนกัน เขาก็บอกว่า ความรู้สึกทุกข์เนี่ยเขาก็ยังมี อย่างรู้สึกที่เขาเขาเลิกกับแฟนมันมันก็ยังขึ้นมาแต่เขาก็ เขาเห็นจริงๆว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไหนคิดว่ามันต่างกันตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้ยึดสามีหรอกค่ะแต่มันยึดความคิดตัวเอง ว่าต้องมีตัวเราที่สิ้นยึด
คือมัน เขาเรียกวิปลาส ความ จิตวิปลาสความคิดเห็นวิปลาสทิฏฐิวิปลาส วิปลาสหมายถึงว่า สิ่งที่ยึดไม่ได้ แต่เราก็จะยึดได้ได้ สิ่งไม่เที่ยงก็เห็นว่าเป็นเที่ยง สิ่งที่เป็นทุกข์ก็เห็นว่าเป็นสุข สิ่งที่ไม่สวยไม่งามก็เห็นว่าสวยงาม สิ่งที่ไม่คงที่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพลัดพรากจากทุกสิ่งไปก็เห็นว่าเราจะยั่งยืน ความยึดให้เป็นทุกข์ แต่เราก็เห็นว่าไม่เห็นมันจะทุกข์อะไรเลย ความรักสามี หวานชื่น มันมีความสุขที่สุด สามีก็รักเรามาก มันก็ไม่เห็นจะทุกข์อะไรก็ไม่จำเป็นจะต้อง ไปตัดขาดจากสามี ความรัก ลูกรักหลานมันสุขอย่างยิ่งเลยน่ารัก ลูกหลานเขาก็น่ารักไม่เห็นจะต้องไปตัดขาดอะไร ทำไมจะต้องตัดขาด เนี่ยมันก็ค้าน พระสัทธรรม ความจริงของธรรมชาติไม่ใช่ความจริงของใคร ว่ามันยึดไม่ได้ เกิดมาแล้วก็ต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลา การยึดเช่นนั้นน่ะที่ฝืนความจริงธรรมชาติมันเป็นทุกข์ แต่เราก็ไม่เห็นมันทุกข์อะไรเลย หลายคนก็มาหาหลวงตาแล้วก็บอกว่าไอ้ที่บอกว่ามันทุกข์มันทุกข์ไม่เห็นจะทุกข์อะไรเลยมันก็มีความสุขจะตาย สามีรักมากจะตายเป็นสุขอย่างยิ่ง ลูกหลานก็น่ารักจะตายเป็นสุขอย่างยิ่งไม่เห็นมันจะทุกข์อะไรเลย ทรัพย์สินเงินทองก็มีตั้งเยอะ มันสุขจะตายไม่เห็นจะทุกข์อะไร ก็นี่เขาเรียกวิปลาส ความคิดเห็นวิปลาสทิฏฐิวิปลาส สัญญาวิปลาสจิตวิปลาส เห็นผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัว สุดท้าย พอผิดหวังไม่สมหวังไม่สมปรารถนาคับแค้นใจไม่ได้อย่างใจ มีความแก่ความเจ็บ ป่วยทุกข์ทรมานหมอบอกเป็น นู่นเป็นนี่ ระยะสุดท้ายก็ช็อก ต้องตายต้องพลัดพรากจากทุกคนไปก็ช็อกเลยไหนบอกว่ามันสุขมากสุขมาก หลายคนก็ทำใจไม่ได้ กลายเป็นซึมเศร้า กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราตายไป กลายเป็นบ้าต่อหน้าต่อตาหลวงตาก็มี ไม่เห็นว่ามันจะทุกข์อะไรความรัก มันก็ ทุกข์มันก็มีความสุขทุกอย่างสุดท้ายเป็นบ้า เพราะหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นบ้าต่อหน้าต่อตาเลย มันถึงคนที่มีความคิดเห็นผิดวิปลาสจิตวิปลาสสัญญาวิปลาสเนี่ยทิฏฐิวิปลาสจะสอนยังไงจะพูดยังไงมันก็ มันก็ไม่ไปยังไงไม่เข้าสู่ใจยังไงใครจะพูดยังไง เอาตัวอย่างของคนที่เขา คิดได้ปลงได้ ต่อให้พูดกี่คนถ้าคนที่มันคิดไม่ได้ปลงไม่ได้มันก็ยึดอยู่นั่นแน่ไม่รู้จะพูดยังไง ต่อให้พูดให้ตายมันก็กลับไปยึดอีก ว่ามีใครถามบ้างไหม เนาะตันว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวขอโอกาสเสริมเรื่องที่คุณไดอาน่าเขาเล่าว่าการที่เขาทำปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ยึดถือในสิ่งที่มันจะเป็นผลน่ะ คืออย่างผมเองเนี่ยมันก็มีเรื่องมันเป็นประสบการณ์ที่สำหรับผมมันรู้สึกเป็นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ คืออย่างกระเบื้องที่บ้านกระเบื้องสระน้ำมาป๊าคือกระเบื้องสระน้ำมันต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ สรุปเนี่ยทั้งครอบครัวอยากได้เนี่ยไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ตีกันร้องห่มร้องไห้สุดท้ายเนี่ยก็เลยเลือกอันหนึ่งยอมให้มา แล้วเขาก็ปูตอนนี้ปูเสร็จแล้วผมก็เลยคุยกันกับป๊ากับอีกว่าแบบแค่กระเบื้องเรายังเลือกไม่ได้เลยแล้วเราทุกข์มาแบบหลายเดือนมากร้องห่มร้องไห้กันทั้งครอบครัวไม่มองหน้ากันเป็นวันๆเนี่ย กับแค่เรื่องกระเบื้อง มัน มันก็เป็นอะไรบางอย่างที่มัน คือแค่กระเบื้องนะนี่ยังไม่ใช่ถามว่าเรายึดกระเบื้องบ้างไหมไม่ได้ยึด ไม่มีใครยึดกระเบื้องหรอกในบ้านเนี้ยมากันปีหนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังร้องห่มร้องไห้กันกับแค่การที่เราคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นอ่ะมันควรจะเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็น แต่ถ้าแค่นี้มันยังไม่ได้อ่ะ ไอสิ่งที่เรายึดในชีวิตอ่ะ จิตใจเราเองหรือว่าอีกป้าม้า หรือทำอยากให้ทำสวม มันเป็นของมันเองอ่ะถึงเวลามันจะเป็นมันก็เป็นมันจะไม่เป็นมันก็ไม่เป็น คือกระเบื้องมันยังไม่ได้เลยอ่ะ พรุ่งนี้เราก็ไม่รู้เราจะท้องเสียไหมอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันเหมือนธรรมชาติธรรมดาแต่ว่าเรากลับอยู่ในความ ทุกวันเราใช้ชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างที่เราเป็นแล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราเป็นเนี่ย ปัจจุบันเราก็ทุกข์แล้วโดยไม่รู้อนาคตพอมันไม่เป็นอย่างที่เราเป็นเราก็ทุกข์อีก ดังนั้นอันนี้ผมว่ามันเป็นตัวอย่างตรงที่เราได้เรียนรู้ในปัจจุบัน และอย่างที่คุณไดอาน่าบอกว่า ท่านก็เลยแค่ก็ทำมันไปเหอะแต่ว่าความชอบความไม่ชอบผลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนั้นเลย ครับมันก็เลยเหมือนกับแค่อยู่กับปัจจุบันธรรมดาธรรมดาเนี่ยด้วยการเรียนรู้แบบนี้ ครับครับ
สาธุ อ้าวมีใครอีกหืม ได้ทุกคนเนี่ยถามได้ทุกคน มีไหมอ่ะ เนี่ยทุกคนก็ก็เต็มใจจะตอบหมดเลยฮะ อ๋อไปไปอ่ะ เมตตา
อาจจะยังไม่มีโอกาสได้คุยกับทั้งสองท่านเรื่องการตัดสินใจที่เขาเดินมาเดินทางมาที่นี่อะค่ะ ก็เลยอยากจะ อยากจะทราบเขาคล้ายๆกับที่น้องแพรถามพวกพี่ๆว่าถ้าบวชวันนี้เนี่ยจะบวชไหมแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเขาอาจจะตัดสินใจ เกินกว่านั้นไปแล้วก็เลยอยากจะถามอะค่ะว่า อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเดินทางมาที่นี่แล้วก็ มาเจอหลวงตา ค่ะ
แล้วก็ไปจนถึงเลยว่าแล้วทำไมเข้ามาจึง แสวงหาความจริงอันสูงสุดได้
Um, I don't know how, how far back should I start? <laughs> um, so it started with, I guess, just um, in general, some kind of unsatisfactoriness with just um, this life, which is just things we can see, taste, touch. And there's always an idea that there is just something else than just, um, I don't know, getting married or having a job. And I thought there's this some kind of truth there to see or to realize. And that became another, um, I guess, even the suffering itself, because then it became another goal to reach, to find, um, to pursue, to own. And I think once I um, arrived here, I could really see that, that even that pursuit was also suffering, and that it's just another condition, and there is actually, um, yeah, just another, <laughs> another thing.
โอเคเขาบอกว่ามันก็เริ่มจากการที่สมัยก่อนเนี่ยเขารู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตด้วยการกินดื่มนอนเรียนแบบเนี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าไอ้การสัมผัสแบบเนี้ยมันก็มีความจำเจมันน่าจะต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันดีกว่านี้มันต้องมีอะไรที่บางอย่างที่ดีกว่านี้เช่นควรจะแต่งงานไหมหรือจะออกเดินทางเรียนรู้หาความจริงไหมแต่การที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาก็ทุกข์โดยไม่รู้ตัวเพราะอยู่ดีๆเขาก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่าตรงนี้แล้วเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ตรงนั้นมาเห็นว่าไอ้เงื่อนไขในการที่เขาตั้งปักธงไว้ว่ามันต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เขาต้องหาที่มันจะทำให้เขาพบความจริงอ่ะมันเป็นแค่เงื่อนไขมันเป็นแค่ฟีโนมีนาครับ
Um, I think I kind of answered this already. <laughs>
เขาบอกน่าจะมีแค่นี้ที่เขาตอบได้
Uh, I think for me, like, I've been like suffering for my whole life, like since as a child. So it's just didn't know anything else but suffering for the whole life. And and there's there was just a point where it became even more suffering, and that started the searching for an answer. And it just, one thing led to another, and it ended up here.
ส่วนของคุณเคสเขาบอกว่าเขาเขารู้สึกว่าชีวิตมันคือความทุกข์เขารู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเขาไม่เป็นความทุกข์แล้วมันก็มีถึงจุดหนึ่งอ่ะที่มันทุกข์มากกว่าทุกข์เขาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีทางออกมันต้องมีสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขาออกจากความทุกข์ได้แล้วด้วยเหตุปัจจัยนั้นอ่ะมันเลยทำให้เขามาอยู่ตรงนี้ครับ
And the second question, why I stayed here, uh, I, I think the turning point was, uh, I guess in, in the worldly life, um, I've always had this question, like, what is my purpose in life? And I've always kind of felt like I wanted to help people in some way, but I didn't know how. And and then when I came here and realized that uh, the whole purpose in the human life is actually helping people, but it's, and just staying here and learning more, it's like it's such a bigger s- scale than if I were to have an occupation of uh, like being a social worker or something like that. But uh, knowing there's another way, it's actually in a more, like, it's actually <laughs> very broad. So I think uh, that's why I stayed here.
แล้วสาเหตุที่คุณเคสบอกว่ายังอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาก็รู้สึกมาตลอดเขามีคำถามข้างในว่าชีวิตเราของคนคนหนึ่งอ่ะเกิดมาทำไม แล้วลึกๆเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากช่วยผู้อื่นครับแล้วการที่เขาได้มาอยู่ตรงนี้เขาได้เรียนรู้ว่าเออชีวิตทุกคนอ่ะมันก็เกิดมาเพื่อจะช่วยช่วยเหลือกันและกันแต่การที่เขาอ่ะจะไปสมัครงานไปทำ ซี เอส อาร์ หรือช่วยเหลือสังคมแบบนี้การที่เขาอยู่ที่นี่อ่ะมันสามารถที่จะเรียนรู้บางอย่างและช่วยเหลือผู้คนได้มากที่กว้างขวางไปมากกว่านั้นครับ
ขอบคุณค่ะ เคลียร์ค่ะ ขอบคุณ